ทำไมน่ากินอย่างนี้อ่ะทุกคนเหมือนฉันอยู่ในอาณาจักรอะไรก็ไม่รู้ทุกคนดูอะตรงกลางที่จะเป็นสีครีมๆกัดไปแล้วคงจะนุ่มไปทั้งอันไม่ค่ะตรงกลางแข็งเลิศตรงขึ้นตรงนี้อะเลิศตรงขึ้นกลางสะพานนี่แหละสูตกใจอันนี้มากมันคือร้านเฮีย ทุกคน ตอนนี้นะฮะมีอารมณ์แก่นๆตอนแรกว่าจะกลับห้องพักเลยเพราะค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็จะหาอะไรกินแล้วนอนเลย แต่ก็แบบมีอารมณ์แก่นๆลองออกนอกเส้นทางดูนะฮะ เห็นคนเดินแถวนี้กันเยอะดูวิวนี้ก่อน สวยเด้อย่านนี้ก็เห็นเหมือนมีร้านรวงขายนู่นขายนี่กินเยอะนะฮะ แล้วผู้ชายก็เยอะด้วย ไม่รู้เรียกว่าย่านอะไรอะ มันแค่เดินข้ามฝั่งมา โอ๊ะสวยจัง วิวสวยนะฮะ คือคนที่นี่เนี่ยก็เหมือนเขาออกเรือกันเป็นเรื่องปกติหมายถึงว่าขับเรือนะฮะกันเป็นเรื่องปกติมากเลยอยู่ดีๆก็ไม่ได้มีบีไม่ได้มีคุยก็ นอนในเรือหรือขับเรือออกไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวลองไปดูว่ามีอะไรที่เราน่าจะกินได้บ้าง ในตลาดแถวนี้ มันเป็นย่านขายของกินมั้งเธอแต่เราน่ะไม่รู้มาก่อน ก็จะมี ร้านรวง เพียบเลย นะฮะ แล้วก็ผู้ชายเพียบเลย ซึ่งณตอนนี้ก็ยังไม่ตกถึงท้อง มีร้าน souvenir นะฮะ ขาย ของที่ระลึกนะฮะแล้วก็มี พิซซ่า fresh food coffee drink ร้านมีแต่ร้านน่านั่งแต่ไม่มีใครนั่งด้วย มาคนเดียวก็เงี้ย อ๋อบางร้านก็จะเป็นบาร์นะฮะ เป็นร้านเหล้า มันเป็นร้านเหล้าตลอดทางเลยอ่ะมันจะเป็นถนนเส้นเลียบคลองอะฮะ ก็จะมีร้านเหล้าอยู่เป็นระยะนะฮะโซนนี้ คนเยอะดีเนาะ ถ้าเทียบกับเวลาตอนนี้ก็ ทุ่ม 26ถ้าเป็นบ้านเราก็คือมืดแล้ว ได้เวลาดื่มได้เวลากินอาหารเย็นนะฮะมาคนเดียวทำไงได้อะไม่กล้านั่งกินอะก็เดินสำรวจเอาแล้วกันเนาะโอ้เขากินไวน์ขาวด้วยกินแชมเปญด้วยนะฮะ คนเยอะมากเพื่อนๆแยกนี้คนเยอะจริง โอ้เพลงสนุก เพลงม่วนเด้อ พาเพื่อนๆเดินชิลนะฮะยังไม่มีจุดมุ่งหมายอะไร เขาก็จะเดินเที่ยวกันแถวนี้กันเยอะ โอ้เรามาจนเจอสถานีรถไฟฟ้าอีกสถานีเลยนะเนี่ยแสดงว่าเดินมาไกลมากเฮ้ยสูตกใจอันนี้มากมันคือลานเฮียทุกคนดูลานเฮียนะฮะ ทุกคนดูลานเฮียครับ คืองงมากกลางเมืองสวนสาธารณะนะฮะ มันไม่ใช่สวนสาธารณะสิ เป็นหญ้าตรงมุมมุมหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีแบบ น้องเฮียเป็น ประติมากรรมประดับนะฮะ น่าจะเป็น 20-30 ตัว เออเก๋เนาะ อยากรู้ที่มาจังเลยว่าทำไมมันต้องเป็นอย่างนั้น เนี่ยคือโรงหนังเขานะฮะ ปุ๊บปุ๊บ ปาเตะเนี่ย เพราะว่าเคยเห็นมันอยู่ในหนังบางเรื่องอ่ะ มันจะเป็นโลโก้ที่ขึ้นก่อนหนังฉายนะฮะ ก็เลยเดาว่าน่าจะเป็นโรงหนังก็เลยเดินเข้ามาใกล้ดู เออ เป็นโรงหนังจริงๆว่ะ แต่เราว่าโรงหนังบ้านเราน่าจะอลังการงานสร้างกว่าเนาะ ที่สุดในเอเชียน่ะ ดูหนังอย่างเดียวมึงจะหรูหราหมาเห่าไปขนาดนั้นทำไมเนาะ เมื่อกี้อ่ะ เราเห็นโรงหนังเขาเนาะ เราก็บอกเฮ้ยไม่หรูหราหมาเห่าอะไรเลย ธรรมดาธรรมดา หันมาดูนี่ก่อนจ้า ปุ๊บปุ๊บ International Theater Amsterdam นะฮะ ใหญ่โตหรูหราหมาเห่าขนาดนี้น่าจะเป็นโรงละครแหละครับ เพราะเขาใช้คำว่า theater เพราะว่าเห็นที่การ์ดบัตรก็ใช้คำว่า theater แต่เป็นโรงละครครับ เป็นเหมือนการแสดงแบบแสดงบัลเล่ต์แสดง ดนตรีออร์เคสตราอะไรอย่างเงี้ย โห วันนี้ย่านนี้คนเยอะมากเลย เราพลาดได้ยังไงดูสิทุกคน ย่านนี้ไม่ธรรมดาเด้อ สงสัยย่านนี้จะเป็นย่านดื่มย่านกินแล้วแหละ คนเพียบเลย ฉันอยู่รอดแล้ว ฉันเจอสตาร์บัคกับแม็กแล้วจ้า ไม่ได้โดนกาแฟดีๆมานานแล้วฮะ แต่กาแฟที่โรงแรมแต่ละที่ก็ไม่แย่นะ กาแฟที่เป็นกาแฟเหมือนเครื่องทำกาแฟอัตโนมัติน่ะ แต่ก็แบบอยากกินอะไรแบบจุกๆแบบสตาร์บัคอะเดี๋ยวขอเข้าไปซื้อก่อนนะ เย่ในที่สุดก็ได้กินแล้ว ใส่วิปด้วย ให้อ้วนตายไปเลยทุกคน ไม่ได้กินกาแฟดีๆมาหลายวันแล้ว โอ้วิวนี้สวย เดี๋ยวดูน้ำตรงนี้นะฮะ เขาล่องเรือกันทุกคน แต่เราอ่ะไม่ถนัดออกเรือนะฮะ เราถนัดยิงเรือ เมื่อกี้งงมาก สั่งคาราเมลแมคคิอาโต้ไอซ์เขาก็ทำหน้างงๆ เขาไม่มีหรอวะ สั่งกาแฟเย็นที่นี่เขาคงงงแตกอะเนาะ มีแต่แถวเอเชียนั่นแหละกินกาแฟเย็นกัน ถ้าเราเดินไล่คลองนี้ไปเรื่อยๆจะเจออะไรเดี๋ยวนะลองหาอะไรกินกัน หรือจะได้จบที่แมคโดนัลล์จบที่แมคโดนัลล์ก็สิ้นคิดไปนิดนึง ก็ไม่รู้จะกินอะไรอ่ะอาหารท้องถิ่นของเขาก็คืออาหารฝรั่งซึ่งก็คงจะเหมือนกันไหมอ่ะเฮ้ยสู คืออะไร ขายอะไรขายสบู่เหรอเฮ้ย มันคือขนมเหรอเธอ คือร้านเนี้ยโอ้ ทำไมน่ากินอย่างนี้อ่ะทุกคน เออเลิศเลิศเลิศ โหขายของหวานทั้งร้านน่ะน่ากินมากทนไม่ไหวแล้วแม่งานนี้ต้องหยิบจ้ะ งานนี้ต้องลุยไม่ได้เห็นของหวานน่ากินขนาดนี้มานานแล้ว ร้านนี้คือตกนักท่องเที่ยวมากจ้ะนักท่องเที่ยวเดินมา ดูหน้ากระจกเหมือนที่เราดูปุ๊บอุ๊ยทุกคนเดินไหลเข้ามาหมดเลยจ้านางขายแบบราคาเดียวนะครับคือ เห็นไหมฮะทุกชนิดเนี่ย100 กรัมเท่ากับ 2.99 ยูโรนะฮะนี่โดนตกไปประมาณ8ยูโรนะฮะ8เกือบ9ยูโรน่ะ คือหยิบไปหยิบมาเพลินไงนู่นก็อยากกินนี่ก็อยากกินเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างเนาะพอดีขออนุญาตน้องคนขายแล้วเขาบอกถ่ายได้เลยค่ะ
อันนี้นะฮะเป็นเยลลี่กบนะทุกคน เยลลี่กบ อันนี้กลุ่มเยลลี่อยู่นะ สตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาล แล้วก็โคลา รสโคลาอันนี้โคลาชุบน้ำตาลเนาะ โอ้ยละลานตา น่าจะเป็นมัชเมลโล่นะฮะ มัชเมลโล่รูปหัวกะโหลก สีสันคือหัวกะโหลกฟรุ้งฟริ้งอะจ้ะ กินแล้วไม่ตายจ้ะ กินแล้วหวาน คือร้านนี้นะมาแล้วอะเบาหวานขึ้นแน่ๆจ้ะ ขึ้นตาเลยจ้ะ
มันน่ากินมากอ้าวใครอยากได้โปรตีนเยอะแล้วก็โอเมก้า3นะครับเยลลี่รูปไข่ดาวจ้ะ ส่วนตัวนี้นะครับคือยางวงนะครับเยลลี่ยางวงนะฮะ เธอดูเหล่านักท่องเที่ยวสิ นักท่องเที่ยวที่ถูกตกให้เข้ามาในร้านทุกคนแต่เธออ้าวมีใครจะแดกลูกเทนนิสไหมจ๊ะ อันนี้ใครกำลังสอบอยู่นะฮะอย่ากินนะครับเยลลี่รูปตัวศูนย์นะฮะ เดี๋ยวสอบตกนะฮะ 100% วีแกนด้วยนะจ๊ะเอาลืมดูป้าย มีบางอันนะลูกเยลลี่แบร์เป็น sugar free นะจ๊ะ ดูสิ เฮ้ยเยลลี่ไม่มีน้ำตาล เยลลี่ไม่มีน้ำตาลแม่นี่เรามาดูสิ่งที่อยู่หน้าร้านที่มันตกเรานะให้เราอยากกินเนี่ยเห็นไหมนักท่องเที่ยวก็มาดูกระจกเหมือนเรานี่แหละ อีนี่ไงอีนี่ไงตัวการที่ทำให้อยากกิน อีนี่ไง ดูเขาโชว์หน้าร้านสิ แม่เว้ย ดู อีนี่แหละตัวการที่ทำให้อยากเข้ามา พอหันเข้ามากลางร้านปุ๊บเจอช็อกโกแลตก้อนนี้ อ่ะทั้งกองเลยจ้ะช็อกโกแลต เคลือบช็อกโกแลตทั้งกองเลยจ้ะ เลิศ อันนี้สวย ชอบการเรียงของเขาอะอลังการดี อันนี้น่าจะเป็นช็อกโกแลตไข่เงินไข่ทองนะฮะมีทองกับเงิน อันนี้ก็น่าจะขายเฟอเรโร่เนาะเธอมันคือที่สุดอะมันคือที่สุด เหมือนฉันอยู่ในอาณาจักรอะไรก็ไม่รู้ทุกคนดูอะดูรอบๆสิ ดู มีแต่ candy เต็มร้านเลยมีแต่ขนมหวานเต็มร้านเลย แต่นางก็ฉลาดนะหมายถึงว่า โมเดลธุรกิจของนางคือไม่เอาของที่มันแบบจะเสียง่ายมาขายอ่ะก็คือจะเป็นของที่ ขายวันนี้ไม่หมดแล้วมันเก็บได้นางก็มาแผ่โชว์อะไรอย่างเงี้ย แล้วคนขายที่เดินไปด้านหลังก็คือหล่อ ยังไงฮะถ้าได้มาที่ Amsterdam นะฮะลองมาย่าน อะไรสักอย่างอ่ะไม่รู้ชื่อย่านแต่ชื่อร้าน Candy Pirates นะฮะ Candy Pirates Pirate ที่เขียนเหมือน Pirate of the Caribbean นะฮะ รับรองม่วนจ้า อ้วนแน่ๆนี่ขำมากทุกคนเมื่อกี้เดินออกมาจากร้าน Candy Pirate ลูกค้าแต่ละคนก็ถือถุงออกมาแล้วก็มองหน้ากันทั้งๆที่ไม่รู้จักกันมาก่อนนะ มองหน้ากันแล้วก็แบบว่ามองหน้าแล้วหัวเราะกันเพราะว่าอะไรแต่ละคนต่างยังไม่อยู่จ้ะซื้อกันเต็มที่ไม่มีใครห้ามใครค่ะงานนี้ ต่างคนต่างรู้สึกผิดว่าว้ายกูโดนตกแล้วกูเป็นเหยื่อแล้วโอ้ยร้านนี้สวยจังเลย ดูสิทุกคนน่าจะขายชีสนะฮะ สีทองทองนี้น่าจะเป็นชีสปะวะใช่แล้วแหละมันเป็นก้อนลักษณะเหมือนชีสโอ้รถมา รถมา เกือบตายไหมล่ะ เกือบตายไหมล่ะ มันคืออะไร เป็นชีสจริงๆแหละทุกคน มันก็จะมีอยู่หลายชนิดเนาะทำไมก้อนมันกลมดิกสวยงามอย่างนั้นน่ะแล้วก็ดูเขาเรียงดิ มันก็ต้องอยู่ในที่เย็นไหม ของปลอมปะวะ ที่เรียงอยู่อะหรือว่าของจริง ขายวันไหนหมดก่อนอ๋อยดันกินรอดละจ้า รอดตายละจ้ามีของคุ้นเคยให้กินจัดกาแฟดันกินอีกสักแก้วเป็นไงร้านนี้ก็น่ารักเนาะน่ากินจุงกูเม่เบอร์เกอร์นะฮะ ร้านสวยในทำเลย่านนี้น่ะราคาไม่ต้องห่วงทุกคน ราคาคือที่สุดลองเดินต่อไปดูเนาะมันจะไปถึงไหนกัน เลิศตรงขึ้นตรงนี้อ่ะเลิศตรงขึ้นกลางสะพานนี่แหละสู อ๋อมันมีสถานีอยู่กลางสะพานนะ เก๋เนาะสถานีอยู่กลางสะพานเลยก็เพิ่งเห็น เธอทำไมเธอหล่ออย่างนั้นล่ะ แถวด้านข้างก็จะมี ร้านเหล้านะครับให้นั่งดื่มกัน เนี่ยนะฮะเป็นย่านที่เรากำลังเดินเล่นกันอยู่และนี่คือเจ้าตัวการเมื่อกี้คือรถรางนะฮะที่อยู่บนสะพานทำไมล่ะทำไมบ้านเราห้ามแซงบนสะพานห้ามจอดรถบนสะพานทำไมที่นี่เขาจอดกันล่ะสู พูดมากไปหน่อย หิว กิน Candy Pirate ก่อน นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมารีวิว Candy Pirate กันนะจ๊ะ สักวันนะกูจะเดินรถรางสอยอะ สักวันนะกูจะตุยเพราะรถรางนี่แหละ ย่านนี้มีแต่ร้านเก๋ๆดูสิดูด้านหลัง ถนนยาวถึงไหนไม่รู้เดินไปก่อนเราค่อยนั่งรถรางกลับ นั่งกลับสายไหนก็ไม่รู้ เดินไปก่อน หลงก็หาทางกลับเอง มันคืออันนี้จ้ะ เห็นไหมทุกคน มันน่าจะเป็นมัชเมลโล่แหละตัวนี้แหละที่มันตกเราแล้วก็ลากเราเข้าไปในร้านเมื่อกี้ลองมากินดู อ่ะทำไมแข็งตรงกลาง หวาน มันไม่ใช่มัชเมลโล่อ่ะ เดี๋ยวนะ มันคือมัชเมลโล่แต่ตรงกลางมันเหมือนน้ำตาล ก้อนๆแข็งๆไงก็ไม่รู้ เนี่ยตรงกลางที่จะเป็นสีครีมๆ แหมอีดอก กูเห็นสีครีมกูก็นึกว่าเป็นมัชเมลโล่กัดไปแล้วคงจะนุ่มไปทั้งอันไม่ค่ะตรงกลางแข็ง แข็งดังป๊อกเลย แต่รสชาติโดยรวมก็ใช้ได้นะฮะ ก็ถามว่า หน้าตา ของร้านกับของขนมเนี่ยให้100เต็ม รสชาติลดลงมานิดนึงแล้วกันเนาะ ใน100เต็มเนี่ยรสชาติให้อยู่ประมาณ50นะฮะ กรุบๆเลยอ่ะ เดี๋ยวไปเดินดูวิวกันต่อนะฮะว่าแถวนี้มีอะไรบ้าง พูดถึงนะทุกคนตอนนี้อ่ะ ร้านสตาร์บัคหลายๆที่นะปิดแล้วฮะ ในเมืองนี้เนาะใน Amsterdam รอตเทอร์ดัมก็เหมือนกันสตาร์บัคจะปิด6โมง1ทุ่ม2ทุ่มรู้สึก2ทุ่มครึ่งนี้คือช้าสุดแล้วแล้วแต่ย่านนะฮะว่าเป็นที่ไหน ก็ แปลกดีเนาะสตาร์บัคไทยเนี่ย บางที่ก็24ชั่วโมงเลิศเลิศไปอีก ตอนนี้เข้าซอยเปลี่ยนเส้นทางนะครับจากจุดที่เป็นแหล่งช็อปหลักมาสู่ซอยข้างๆเพื่อที่จะไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะฮะพอดีมองผ่านไกลๆแล้วแบบเฮ้ยตึกมันสวยอ่ะก็เลยลองเดินไปเรื่อยๆดู นะฮะ สำหรับ Candy Pirate นะฮะก็ซื้อมาประมาณ2ขีดกว่าก็คือ200กว่ากรัมนะฮะ ทิ้งไปประมาณ100กว่ากรัมนะฮะเพราะว่าไม่อร่อยสวยแต่รูปจูบไม่หอมเป็นอย่างนี้นี่เองคือแบบถ้าอย่าอยากให้ยินได้รีวิวอะไรเลยเพราะรีวิวตรงมากตรงซะจนแบบว่า <laughs> ตายจ้ะ คือมันแบบรสชาติมันไม่ใช่อ่ะคือรสชาติช็อกโกแลตติดเปรี้ยวเงี้ยก็แปลกๆเหมือนกันนะแล้วก็บางอันก็ไม่รู้ว่าทำไมมันออกเปรี้ยวซะเยอะเลยมันเสียป่าวะแล้วที่ว่าเยลลี่เนี่ยแทนที่มันจะเหมือนเคี้ยวง่ายใช่ไหมหนืดจ้า เคี้ยวแทบไม่ขาดก็เลยแบบอาจจะเป็นเพราะว่าเขาออกมาโชว์โดนลมฟ้าอากาศหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เอาจริงๆทำเลของเขาที่ขายนะมันไม่ได้ขายคนในท้องถิ่นนะมันขายนักท่องเที่ยวเว้ยซึ่งพอขายนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้มองว่า feedback ของลูกค้าเป็นยังไงอะไรเงี้ยฮะอาจจะไม่เคยได้รับ feedback มั้งก็เลยไม่รู้ว่าสินค้ามันแย่ขนาดไหนนะฮะการมาในเมืองเจริญแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะดีเด้อสุดเด้อไม่ใช่ทุกอย่างจะอร่อยเด้อ เราใกล้ถึงโซนที่เราพูดถึงแล้วพอดีมองทะลุมาแล้วเห็นตึกตรงนี้ฮะน่าถ่ายรูป เนี่ย แล้วก็มี น้องๆวัยรุ่นนะฮะเดินตามมานะฮะ ก็ น่ารักอะฮะ ยังเด็กๆกันอยู่เลย เดี๋ยวเราลองเดินไปทะลุดูนะ ว่าด้านหน้าเนี่ย มันจะมีวิวอะไรสวยๆให้เราเก็บภาพปะ ย่านนี้นะฮะทุกคนก็จะมีร้านที่แทรกตัวอยู่ในตึกสวยๆนะฮะเต็มไปหมด ฝั่งนี้นะฮะน่าจะเป็นร้านขายของเก่าฮะโอ้ เขาจัดได้น่ารักมากอ่ะ มีประตูคือ display เก๋มากทุกคน ชื่อร้าน Kramer Antique นะฮะ เอ้ย มีคนพายเรือด้วย เก๋เนาะ ชิลสุดนะเมืองนี้อ่ะ ทุกคนได้ยินเสียงลมไหมฮะ โอ้โอ้ร้านนี้น่ารัก ร้านขายของเก่านะฮะ ร้านรวงแถวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ทุกคนดูดิ ดูดิ ร้านนี้ แถวนี้มีร้านขายของเก่าอ่ะ มีแกลเลอรี่เยอะ ดูดิ น่าจะเหมือนขายงานศิลป์นะฮะ มองเข้าไปก็จะเป็นรูปเนี่ย เป็นงานอาร์ต ตอนนี้กำลังเดินผ่านร้านเหล้านะครับ แต่ไม่หันกล้องไปทางเขา เดี๋ยวเจอเรื่อง privacy ตึกนี้สวย ทำไมขายของ antique เยอะจังเลย ผู้คนก็จะมีทั้งคนที่ตกใจ นะฮะ ที่เห็นเราเดินพูดคนเดียวนะฮะ กับอีกคนหนึ่งที่เข้าใจเขาก็จะมีเล่นกล้องด้วยอยู่นะฮะ แต่ก็ถ่ายไม่ทันเขา เพราะว่าไม่รู้เขาเล่นกล้องอยู่ สรุปแล้วทริปนี้ของวันนะฮะ ก็จบด้วยการพาทัวร์จ้า พาเดินเล่นเดินชมตึกราบ้านช่อง ย่านช็อป ย่านกินของคน Amsterdam นะฮะ ซึ่งเป็นย่านหลัก แล้วตอนนี้กำลังจะนั่งรถไฟรางกลับไปแถวที่พัก อาจจะบายกันแค่นี้ของวันนี้ เพราะว่าถ้าดูเวลาจริงๆของตอนนี้แล้วก็คือ สามทุ่มสิบนาที อาจจะได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วนะฮะ ยังไงรอติดตามกันนะครับ Tropen Museum นะครับ พิพิธภัณฑ์อีกแห่งที่สำคัญใน Amsterdam นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะฮะ ลุยว่ามีอะไร เอ้า อีดอกออกแนวสยอง แล้วเสียงเพลงคือ